สรุปวิธีเจริญสมาธิภาวนาในวงเล็บสัมมาสมาธิ ตามแนวการสอนของหลวงปู่ดูลย์อตุโล เริ่มต้นด้วยอิริยาบถที่สบาย ยืน เดิน นั่ง นอน ได้ตามสะดวก ทำความรู้ตัวเต็มที่ และรู้อยู่กับที่โดยไม่ต้องรู้อะไร คือรู้ตัวหรือรู้ตัวอย่างเดียว รักษาจิตเช่นนี้ไว้เรื่อยๆ ให้รู้อยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปจำแนก แยกแยะ อย่าบังคับ อย่าพยายาม อย่าปล่อยล่องลอยตามยถากรรมเมื่อรักษาจิตได้สักครู่ จิตจะคิดแส่ไปในอารมณ์ต่างๆ โดยไม่มีทางรู้ทันก่อน ซึ่งก็เป็นธรรมดาสำหรับผู้ฝึกใหม่ ต่อเมื่อจิตแล่นไป คิดไปในอารมณ์นั้นๆ จนอิ่มแล้ว ก็จะรู้สึกตัวขึ้นมาเอง เมื่อรู้สึกตัวแล้วให้พิจารณาเปรียบเทียบสภาวะของตนเอง ระหว่างที่มีความรู้อยู่กับที่ และระหว่างที่จิตคิดไปในอารมณ์ว่า มีความแตกต่างกันอย่างไร เพื่อเป็นอุบายสอนจิตให้จดจำ จากนั้นค่อยๆรักษาจิตให้อยู่ในสภาวะรู้อยู่กับที่ต่อไป ครั้นพลั้งเผลอรักษาไม่ดีพอ จิตก็จะแล่นไปเสวยอารมณ์ข้างนอกจนอิ่ม แล้วจะกลับรู้ตัว รู้ตัวแล้วก็พิจารณารักษาจิตต่อไป ด้วยอุบายอย่างนี้ไม่นานนักก็จะสามารถควบคุมจิตและบรรลุสมาธิในที่สุด และจะเป็นผู้ฉลาดในพฤติแห่งจิต โดยไม่ต้องไปปรึกษาหารือใคร ข้อห้าม ในเวลาจิตฟุ้งเต็มที่อย่าทำเพราะไม่มีประโยชน์ และยังทำให้บั่นทอนพลังความเพียร ไม่มีกำลังใจในการเจริญจิตครั้งต่อไป การบริกรรมพุทโธเปล่าๆ โดยไร้เจตจำนงไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย กลับเป็นเครื่องบั่นทอนความเพียร ทำลายกำลังใจในการเจริญจิตในคราวต่อๆไป ที่มา หนังสือ วิธีเจริญจิตภาวนา ตามวิธีหลวงปู่ดูลย์อตุโล การปฏิบัติเบื้องต้นมีดังนี้ หนึ่ง ให้พิจารณากาย ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ตลอดจนตับไตไส้พุง ในวงเล็บบทพิจารณาอาการ สามสิบสอง มีในหนังสือสวดมนต์ ว่าเป็นของไม่สะอาด ด้วยสี สันฐาน กลิ่น ที่เกิด ที่อยู่ เป็นสิ่งไม่เที่ยง ต้องเสื่อมดับไป เป็นธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม หาแก่นสารตัวตนอะไรไม่ได้ จะถือเป็นเราของเราไม่ได้ สอง หายใจเข้าให้รู้สึกตัว หายใจออกให้รู้สึกตัว สาม ยืน เดิน นั่ง นอน พยายามให้อยู่กับความรู้สึกตัวตลอดเวลา สี่ หากจะนั่งสมาธิให้นั่งโดยใช้ข้อหนึ่งถึงสามที่กล่าวมา ห้า เมื่อมีอารมณ์ใดมากระทบ ไม่ว่าความยินดี ยินร้าย ให้มีสติรู้เท่าทัน คือให้รู้สึกตัวขึ้นมา แล้วพิจารณาให้เห็นความเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยงในอารมณ์นั้นๆ ให้เห็นว่าไม่ดับไปวันนี้ก็พรุ่งนี้แหละเจ้าอารมณ์เอ๋ย ให้เห็นความเกิด ความดับของอารมณ์ทั้งปวง ให้เห็นว่าจะหาอารมณ์ไหนที่เที่ยงแท้ไม่ได้สักอารมณ์เดียว คือหาแก่นสารอะไรไม่ได้ จะถือเป็นเราของเราก็ไม่ได้ หก เมื่อเกิดโทสะ ราคะ จิตฟุ้งซ่าน ง่วงเหงาหาวนอน หดหู่ หรือสงสัย ให้รู้คือจะค่อยๆบรรเทาแล้วเสื่อมดับไปให้เห็น ถ้าถึงขั้นนี้แสดงว่าสติมีกำลังใช้ได้แล้ว ให้รักษากำลังสติเช่นนี้ไว้ วันหนึ่ง จิตกับสติหรือรู้จะตั้งมั่นเข้าด้วยกัน เรียกว่ามังคะสมังคีในวงเล็บสัมมาสมาธิ วันนั้นจะเห็นธรรมหายสงสัย ที่กล่าวมาเรียกว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ เป็นหนทางเดียวที่จะรู้เห็นธรรม หนทางเดียวที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์แบบถาวร ข้อควรคำนึงคือ หนึ่ง ยังไม่ต้องไปคิดค้นคว้าหาผู้รู้ ให้ละเลิกความคิดหาเหตุผลอะไรทั้งปวง ยังไม่ต้องคิดค้นเรื่องปฏิจจสมุปบาท เมื่อเกิดดวงตาเห็นธรรม ในวงเล็บโสดาปัตติผล ก็จะเห็นสิ่งที่กล่าวมาโดยไม่ต้องไปถามใคร จากนั้นจิตมันจะซอกซอนหาเหตุผลของมันเองจนจบกิจ คือจิตบริสุทธิ์พ้นไปจากความยึดมั่นในรูปนามขันธ์ห้าอารมณ์ทั้งปวง พ้นทุกข์หยุดการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอันยาวนาน สอง ให้ทิ้งเส้นทางที่เคยปฏิบัติมาแต่เดิมเสียให้สิ้น สาม ใครเคยภาวนาแบบพุทโธมา หากภาวนาแล้วจิตสงบบ้างแล้ว ก็ออกมาเดินต่อทางปัญญา คือดำเนินตามข้อหนึ่ง ห้า และหก สี่ สิ่งที่เคยอ่านหรืออ่านอยู่ สิ่งที่เคยฟังหรือฟังอยู่ ให้วางไว้ก่อน ถ้าจะอ่านให้อ่านหนังสือของหลวงปู่ชา หลวงปู่ดูล หรือครูบาอาจารย์สายพระป่าในวงเล็บหลวงปู่มั่นเท่านั้น ห้า ให้ปฏิบัติด้วยความศรัทธา ด้วยความเพียรต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุด หากทำได้เช่นนี้ไม่เกินเจ็ดเดือนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงปรากฏในจิตใจตน ข้อชี้วัดการปฏิบัติว่าถูกต้องก้าวหน้า หนึ่ง จิตจะอยู่กับอารมณ์น้อยลง ไม่จมแช่นานข้ามวันข้ามคืน จะรู้สึกตัวบ่อยขึ้น สติจะดีขึ้น ทุกข์แม้จะมี ก็ทำอะไรจิตไม่ได้มากเหมือนเดิม สอง จะฟุ้งซ่านน้อยลง การส่งใจไปในอดีตหรือวาดฝันถึงอนาคตจะน้อยลง จะอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น สาม จะให้อภัยคนได้ง่ายขึ้น ความอาฆาตพยาบาทจะน้อยลงหรือแทบไม่มีเลย สี่ จิตจะสงบได้เองแม้ลืมตา และจะมีอาการปิติน้อยๆเกิดขึ้นเป็นของขวัญชิ้นแรกๆสำหรับการภาคเพียรปฏิบัติ จะเห็นคุณค่าการปฏิบัติ เชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ และทำให้มีกำลังใจในการปฏิบัติภาคเพียรต่อไป จนรู้เห็นธรรมในที่สุด ท่านทรงกลดมั่นสิงห์ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ การรู้สึกตัว การรู้ตัวว่ากำลังทำโน่นนี่นั่นอยู่ กับการรู้สึกตัวที่เป็นสตินี้ต่างกัน อย่างแรก เป็นเพียงความระลึกได้ในลักษณะจำได้หมายรู้ ในวงเล็บสัญญาขันธ์ อันเป็นลักษณะรู้สึกตัวทั่วพร้อม จะตื่นรู้อยู่กับที่และเบิกบานอยู่ในตัว ส่วนอารมณ์ก็เคลื่อนไหวอยู่รอบๆ เหมือนเวลาง่วง ก็รู้ตัวว่าง่วง แต่ก็ยังง่วงอยู่ แต่ถ้าเป็นสติขึ้นมา มันจะออกจากความง่วง มาอยู่กับความรู้สึกตัว มันจะเป็นความง่วงที่ไม่ง่วง จะตื่นรู้อยู่ท่ามกลางความง่วง หากไม่รู้จักสติอย่างถ่องแท้แล้ว ไปหลงการรู้ตัวว่าการกำลังทำโน่นนี่นั่นอยู่เป็นสติ แม้ปฏิบัติธรรมอยู่ร้อยปี ก็ไม่มีวันเห็นธรรม พบธรรม พบพุทธะเลย พระพุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน อันหมายถึงสตินั่นเอง ท่านทรงกลดมั่นสิงห์ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ การเดินจงกรมที่ถูกต้อง หนึ่ง เดินพิจารณาอาการ สามสิบสอง ในวงเล็บกายคตาสติ สอง เดินพิจารณาอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดด้วยสติที่รู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆ ให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เห็นความเกิด ความเสื่อมดับในทุกอารมณ์ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น สาม เดินด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อม หรือความรู้สึกที่เป็นกลางๆ รู้อยู่กับที่ ดังนี้ ก ยืนอยู่ตรงต้นทางจงกรม หายใจเข้าลึกๆสามครั้ง ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมา ขอ ให้รักษาความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนั้นไว้ แล้วย่างเท้า ก้าว เดิน โดยไม่ต้องบริกรรมคำภาวนาใดๆ คอ เมื่อความรู้สึกตัวทั่วพร้อมหายไป ให้หยุดและหายใจเข้าลึกๆสามครั้ง ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาใหม่ แล้วจึงค่อยเดิน รักษาความรู้สึกตัวนั้นไว้ หากความรู้สึกตัวทั่วพร้อมหายไปอีก ก็ให้หยุดทำ เช่นเดิม ทำเช่นนี้จนสุดทางเดินจงกรม แล้วจึงทำตามข้อกอถึงคอใหม่ สี่ หากทำได้นาน ไม่นานจิตจะเปลี่ยนจากที่อยู่เดิม คืออารมณ์ต่างๆ มาอยู่กับสติได้ในที่สุด วันใดจิตตั้งมั่นอยู่กับสติได้ วันนั้นจะเกิดสัมมาสมาธิในมรรคมีองค์แปด จะรู้เห็นธรรมได้ในวันนั้นเอง